สวัสดีค่ะ Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำหมูย่างเมืองตรังค่ะ ซึ่งเรามีผู้ช่วยนะคะ ก็คือผงหมักหมูย่างเมืองตรังของโกจินค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปที่เมืองไทยนะคะ ส่งทางไปรษณีย์ค่ะ อันนี้เอก็สั่งมาจากเมืองไทยแล้วก็ส่งมาที่อเมริกานะคะ แล้วก็นำมาจำหน่ายในร้านด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำไปจำหน่ายให้ลูกค้าได้ใช้กันนะคะ เราก็จะต้องทดลองผลิตภัณฑ์ของเราก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอก็จะโขลกกระเทียมนะคะ แล้วก็นำกระเทียมนั้นนะคะ มาหมักกับหมูที่เราจะใช้ย่างในวันนี้ค่ะ เอเลือกใช้หมูที่มีมีเนื้อติดหนังนะคะ แต่ไม่ใช่หมูสามชั้นนะ เป็นส่วนของหัวไหล่นะคะ เราจะใส่กระเทียมลงไปกับเนื้อหมูที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ผงผงหมักหมูย่างโกจินลงไปนะคะ ซึ่งในหนึ่งซองใหญ่ๆนี้สามารถใช้กับหมูได้ สาม กิโลกรัมด้วยกันค่ะ อันนี้เนื้อหมูประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เอกก็จะใช้ หนึ่งส่วนสาม ของ ของผงที่มีมานะคะ ซึ่งส่วนผสมเขาผสมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ หลังจากนั้นเอกก็เติมน้ำลงไปค่ะ หน้าที่ของเรานะคะก็คือหมักผงหมักย่างโกจิน แล้วก็กระเทียมแล้วก็เนื้อหมูนะคะ นวดให้เข้ากันจนผงหมักมันละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ หก ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นค่ะ โดยส่วนประกอบของผงหมักนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาล ผงพะโล้ โป๊ยกั๊ก ลูกจันทร์ อบเชย เม็ดผักชี แล้วก็เกลือค่ะ มีวัตถุปรุงแต่งอาหารด้วย ก็คือน่าจะเป็นผงชูรสนั่นแหละเนาะเพื่อนๆ แต่คือมันสะดวกสบายมากๆสำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านแบบแบบเอเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรานวดจนตัวเครื่องหมักมันละลายเข้าเนื้อกันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะปิดแล้วก็นำไปทิ้งไว้ หก ชั่วโมง หลังจากที่เอหมักทิ้งไว้ ครบ หก ชั่วโมงนะคะ เอก็จะเอาหมูเนี่ยนะคะมาย่างในเครื่อง Air Fryer ค่ะ นำเข้าเครื่องนะคะด้วยอุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็ ย่างไปเรื่อยๆนะคะ เอจะย่างครั้งแรกอะ ยี่สิบ นาทีนะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเอก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้น เป็นชิ้นๆ แล้วก็นำเข้าไปย่างอีกนะคะ อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้หมูย่างเมืองตรังของเราก็สุก พร้อมรับประทานแล้วค่ะทุกคน หอ มากๆด้วยนะ แล้วก็รสชาติ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ ว่ารสชาติอร่อยเหมือนไปทานที่เมืองตรังหรือเปล่านะคะ ในการหั่นเสิร์ฟนะคะ เพื่อนๆจะหั่นบางหรือจะหั่นหนา อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ อันนี้เราหั่นกินเองแล้วก็ไม่ต้องเอาสวยงามเท่าไหร่ก็ได้หรอกเนาะ หิวแล้วด้วยอะ จากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า วันนี้เอจะทานหมูย่างเมืองตรังกับผักสดนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เอกก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจิ้มกับหมูย่างเมืองตรังด้วยนะคะเพื่อนๆ หมูย่างเมืองตรัง หอมๆนะคะ ที่จะมีกลิ่นพะโล้นิดๆ แล้วก็ออกรสชาติหวานหน่อยๆ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ